ดูรถหล่อ เฮ็ดยัง เฮ็ดยัง เฮ้ย ไปไหน
ไปทำงานครับ
<laughs>
ได้เวลาทำงานแล้วครับ
อยากฟังเสียงหวอมา
ฮะ
อยากฟังเสียงหวอมั้งจังเลยอ่ะ
ยังไม่ติดตั้งเลย
อ่ะแล้วเมื่อวานใครกด
อ๋อบอกแล้ว
เออหวอเก่าอ่ะ
บอกเก้าติดนานแล้ว
เออจัดให้ฟังหน่อย
บอกเสร็จเจิ้น
จัดให้ฟังหน่อย
ไปเจอกัน
เออหล่อหล่อใส่แม็กด้วยT37ป่ะเนี่ย สวัสดีจ้า เอาไหนอะ ไหนอะ เอียงวะ โอ้โหเสียรถเลยอะ